กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องสายดีคุณทุกอย่างกับช่อง Vazup นะครับในวันนี้ครับเราจะยังอยู่ในจักรวาลของแฮร์รี่พอตเตอร์และคนที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้นะครับก็คือรีมัส ลูปินจันเจ้าแห่งกลุ่มภาคีนกฟีนิกซ์แต่ก่อนที่รับชมและรับฟังนะครับข้อมูลที่ผมได้รวบรวมมาถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย รีมัสเกิดในวันที่ สิบ มีนาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เขาเป็นลูกชายของไลออและโฮฟลูปิน พ่อของเขาทำงานที่กระทรวงเวทมนต์ และเขาได้พบเข้ากับมนุษย์หมาป่าที่มีชื่อว่าเกรย์แบ็ก ซึ่งถูกพิจารณาคดีเรื่องที่เขาฆ่าลูกของตนเองทั้งสองคน ไลออเป็นเพียงคนเดียวในศาลครับที่รู้ว่าเกรย์แบ็กเป็นมนุษย์หมาป่า แต่เกรย์แบ็กฉลาดครับ เขาแสร้งทำเป็นว่าตัวเองเป็นมักเกิลธรรมดาจรจัดเท่านั้น เมื่อเกรย์แบ็กถูกปล่อยตัวออกมาไลออไม่เห็นด้วยกับการตัดสินในครั้งนี้ เขามองว่าโทษที่เกรย์แบ็กควรจะได้รับนั่นก็คือความตายครับ แน่นอนว่าเมื่อเกรย์แบ็กรู้เช่นนั้น เขาจึงโกรธแค้นไลออเป็นอย่างมาก เกรย์แบ็กจึงพุ่งไปหาสิ่งที่ไลออรักมากที่สุดเหนือสิ่งอื่นใดบนโลกใบนี้ก็คือรีมัส ณ ขณะนั้นเองนะครับรีมัส ลูปิน อายุเพียงแค่ห้าขวบครับ เขากำลังนอนหลับอย่างสงบ แต่แล้วเกรย์แบ็กก็บังคับให้เขานะครับเดินมาหาเกรย์แบ็กที่หน้าต่าง เมื่อไลออรู้สึกถึงความผิดปกติ เขาจึงรีบมาหารีมัสไลออพบเข้ากับเกรย์แบ็กและไลออก็ขับไล่เกรย์แบ็กด้วยคาถาที่มีอานุภาพแรงสูง แม้ว่าเกรย์แบ็กจะหลบหนีไปได้ แต่คำสาปของไลแคนมันก็ได้เริ่มต้นที่ตัวของรีมัสเรียบร้อยแล้ว แม้ว่าพ่อและแม่ของรีมัสพยายามอย่างเต็มที่ เพื่อที่จะช่วยรีมัสและร่างมนุษย์หมาป่าของเขา แต่ก็ไม่มีแพทย์ขนาดไหนเลยครับที่จะสามารถรักษาได้เลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเลยนะครับ ยังมีอาจารย์ใหญ่อัลบัส ดัมเบิลดอร์ครับที่ยังรับเขาเข้าเรียนที่ฮอกวอตส์และทำห้องพิเศษครับเพื่อช่วยให้รีมัสนะครับอยู่ร่วมกับคนอื่นได้อย่างปกติรีมัสได้เข้าเรียนที่ฮอกวอตส์เขาถูกคัดสรรให้อยู่ในบ้านกริฟฟินดอร์เพื่อความปลอดภัยของเขาและคนรอบข้างรีมัสจะถูกส่งตัวไปที่เพิงโหยหวนเดือนละครั้งเพื่อให้เขานะครับได้กลายร่างและไม่ออกไปทำร้ายนักเรียนคนอื่นอย่างไรก็ตามนะครับแม้ว่ามันจะดีสำหรับทั้งสองฝ่ายแต่รีมัสก็กลับรู้สึกว่าเขาอ้างว้างและโดดเดี่ยวและเสียงโหยหวนที่อยู่ในเพิงโหยหวนนะครับเป็นเสียงของรีมัสครับซึ่งชาวบ้านในฮอกมีดเข้าใจผิดว่ามันเป็นเสียงของความอาฆาตพยาบาทของผีที่สิงอยู่ที่นั่นดัมเบิลดอร์ที่ต้องการเก็บเรื่องนี้เป็นความลับเขาจึงสนับสนุนข่าวลือนี้ครับและช่วยทำให้มันมีชื่อที่เรียกหน้าชวนขนหัวลุกว่าเพิงโหยหวนสถานที่ที่มีผีสิงมากที่สุดในสหราชอาณาจักรแม้ว่าจะมีเรื่องราวร้ายๆมากมายเลยก็ตามนะครับแต่มันก็ยังมีแสงแห่งความหวังให้กับรีมัสครับเขาได้รู้จักกับเจมส์พอตเตอร์ซีเรียสแบล็กและปีเตอร์เพตติกูและพวกเขานะครับก็กลายมาเป็นเพื่อนรักกันรีมัสก็เลือกที่จะไม่บอกกับพวกเจมส์นะครับว่าเขาเป็นมนุษย์หมาป่าเพราะกลัวว่าถ้าเกิดวันหนึ่งนะครับพวกเจมส์รู้เข้าจะไม่สามารถรับในสิ่งที่เขาเป็นได้ และเขาก็ต้องกลับมาโดดเดี่ยวอีกครั้งหนึ่งและไม่มีใครอยู่เคียงข้างเขาอีกเขาจึงเลือกที่จะแต่งเรื่องโกหกมากมายเลยครับในทุกๆเดือนว่าเขาหายไปไหนแต่ถึงยังไงนะครับในช่วงปีสองพวกเจมส์และซีเรียสแบ็กและก็ปีเตอร์เพติกูก็รู้อยู่ดีครับเขาพบความจริงว่ารีมัสเป็นมนุษย์หมาป่าแทนที่พวกเขาจะเลิกคบนะครับแต่เขาเลือกที่จะยอมทำเรื่องที่ผิดกฎหมายครับเขายอมเปลี่ยนตัวเองนะครับให้กลายเป็นอนิเมจัสอย่างลับๆเพื่อคอยดูแลและเคียงข้างรีมัสในร่างมนุษย์หมาป่าในทุกคืนพระจันทร์เต็มดวงเจมส์นะครับจะใช้ผ้าคลุมล่องหนเข้าไปในต้นวิลโลจอมหวดเพื่อใช้มันนะครับเป็นทางลับเดินไปในเพิงโหยหวนเพื่อดูแลรีมัสนะครับรีมัสเป็นนักเรียนที่เรียนดีมากเลยครับแต่เขาเป็นคนที่ชอบแกล้งคนอื่นครับอันที่จริงแล้วต้องบอกว่าชอบแกล้งทั้งสี่คนแหละครับถึงจะถูกอย่างที่เรารู้รู้กันครับในคลิปของซีเรียสแบ็กและก็เจมส์ผมเคยเล่าไว้แล้วว่าวีรกรรมการแกล้งคนเนี่ยเป็นยังไงบ้างซึ่งเราจะได้ยินอะไรแบบนี้เยอะมากๆเลยครับเกี่ยวกับวีรกรรมของแก๊งป่วนประจำฮอกวอตส์พวกเขานะครับยังคิดค้นแผนที่ตัวกวนเพื่อดูการเคลื่อนไหวของคนในฮอกวอตส์และฮอกมีดอีกด้วยแต่น่าเสียดายครับสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ถูกยึดโดยอาร์กัสฟิลและท้ายที่สุดเลยมันก็ถูกตบโดยเฟรดและจอร์จก่อนจะมาอยู่ในมือของแฮร์รี่พอตเตอร์ในสมัยที่รีมัสยังเรียนอยู่นะครับเชื่อไหมครับว่าเขานะครับยังได้เป็น prefect ด้วยนะครับแม้ว่าเขาจะคุมแก๊งของเพื่อนรักเขาไม่ได้ก็ตามอย่างไรก็ตามเลยนะครับดัมเบิลดอร์ก็ยังมีความหวังว่ารีมัสจะสามารถแก้ความปั่นป่วนของเพื่อนเขาได้ซีเรียสเคยบอกว่ารีมัสไม่ได้เหมือนกับเพื่อนของเขานะเพราะรีมัสไม่เคยทำร้ายสเนปเลยและรีมัสเองก็ยังเคยยอมรับว่ารีมัสเสียใจที่ไม่ได้เข้าไปหยุดการกระทำของพวกเขาไม่นานหลังจากจบการศึกษาอย่างที่เราได้รู้กันเลยครับว่ารีมัสและก็เพื่อนๆของเขาทุกคนเขารวมกลุ่มภาคีนกฟีนิกซ์ชีวิตหลังจบการศึกษาของรีมัสนะครับพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับเพราะว่าอยู่ในฮอกวอตส์เนี่ยมันอยู่ภายใต้อาณัติการดูแลของดัมเบิลดอร์และได้รับการช่วยเหลือของเพื่อนๆเขาแต่ในโลกความเป็นจริงครับมันโหดร้ายกว่านั้นเยอะเพราะว่ามันไม่มีที่ว่างสำหรับมนุษย์หมาป่าในสังคมเลยครับมนุษย์หมาป่าเป็นที่น่าหวาดกลัวและเป็นที่น่ารังเกียจเป็นอย่างมากแต่ถึงยังไงนะครับเจมส์ก็ยังช่วยเหลือทางการเงินของเขาตลอดมาแต่แล้ววันหนึ่งครับซีเรียสก็ตกอยู่ในสภาวะความตึงเครียดจากสงครามพ่อมดและแม่มดครั้งที่หนึ่งเขาไม่เชื่อใจในตัวรีมัสครับเขาคิดว่ารีมัสอาจจะเป็นสายให้ลอร์ดโวลเดอมอร์ซีเรียสจึงไม่ให้รีมัสนะครับเข้าร่วมแผนการที่เอาเจมส์ไปซ่อนจากเจ้าแห่งศาสตร์มืดในคืนแห่งวันตัดสินและอย่างที่เรารู้กันครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยปีเตอร์เพติกูครับเป็นคนที่ทรยศเพื่อนและบอกที่ซ่อนของเจมส์ให้กับลอร์ดโวลเดอมอร์หลังจากการตายของเจมส์และลิลลี่ลูปินที่อยู่ทางเหนือของประเทศเพื่อทำภารกิจให้กับภาคีก็ได้ทราบข่าวการตายของเพื่อนรักของเขาทั้งสองคนเจมส์และปีเตอร์และซีเรียสที่โดนกล่าวหาว่าเป็นคนฆ่าปีเตอร์เพติกูพร้อมกับมักเกิลอีกสิบสองคนมันทำให้เขาเสียใจเป็นอย่างมากครับเมื่อเหมือนกับว่าโดนมีดกรีดที่หัวใจของเขาและหลังจากจบสงครามพ่อมดและแม่มดครั้งที่หนึ่งรีมัสอยู่อย่างโดดเดี่ยวและเดียวดายไร้ซึ่งความสุขเพราะว่าเขาเสียเพื่อนรักที่ดีที่สุดของเขาไปถึงสองคนและอีกหนึ่งคนอยู่ในคุกอัสคาบัน ซ้ำร้ายแม่ของเขาครับก็ยังเสียชีวิตลงไปอีก เขาจึงตัดสินใจทำงานกับพ่อของเขา แม้ว่าทุกอย่างจะมืดมนไปเลยนะครับ แต่แสงแห่งความหวังก็ยังคงอยู่เสมอครับรีมัสพบว่าบนโลกพ่อมดและแม่มดนะครับมียาตัวใหม่ถือกำเนิดขึ้น นั่นก็คือ Wolf Bane Potion ที่ช่วยให้บรรเทาอาการไลแคนในตัวของเขาลงได้ แต่ยานี้นะครับแน่นอนว่ามันสำคัญมาก ราคาของมันก็ต้องสูงมากเช่นกันครับ แต่รีมัสไม่สามารถที่จะซื้อมันได้ เพราะมันแพงเกินไปครับ ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ รีมัสอาศัยอยู่ในกระท่อมร้าง โดยสภาพที่ยากจนจนดูไม่ได้เลยครับ และแล้วก็มีใครบางคนมาหาเขา ชายคนนั้นก็คืออัลบัส ดัมเบิลดอร์เขาเจอรีมัสในช่วงหน้าร้อนปี หนึ่งเก้าเก้าสาม และเขาก็เสนอให้รีมัสเป็นอาจารย์สอนวิชาป้องกันตัวจากศาสตร์มืดที่ฮอกวอตส์เพื่อมาแทนที่กินเดลอยล็อกฮาร์ตแน่นอนว่าลูปินรับข้อเสนอนั้นครับ และเขาก็ยังได้รับยา Wolfsbane Potion จากสเนปอีกด้วย แน่นอนว่าเป็นข้อเสนอที่เย้ายวนใจครับ เป็นใครใครก็รับอย่างแน่นอนครับลูปินเดินทางมายังฮอกวอตส์โดยฮอกวอตส์เอ็กซ์เพรสและมันเป็นที่ที่เขานะครับเจอกับลูกชายของเจมส์เป็นครั้งแรก เขานั่งในตู้เดียวกับแฮร์รี่ แต่ตอนนั้นนะครับเขาหลับครับเขาหลับจนกระทั่งที่แบบมีเสียงรบกวนใดๆเลยนะครับก็ไม่ตื่นจนกระทั่งมีผู้คุมวิญญาณครับที่พวกมันมาตามหาซีเรียสแบล็กที่หลบหนีมาจากอัสคาบัน จากนั้นนะครับในหนังเราจะได้เห็นว่าเขาได้ช่วยแฮร์รี่พอตเตอร์ไว้ครับพร้อมกับมอบช็อกโกแลตให้กับเขา และพูดประโยคที่ทำให้มันติดหูผมมายันตอนนี้เลยนะครับนั่นก็คือกินซะแล้วจะดีขึ้นพอมาถึงโรงเรียนนะครับรีมัสไม่ได้เสียงตบมือจากนักเรียนมากสักเท่าไหร่ครับเพราะว่าเขาอยู่ในสภาพที่ดูโทรมมากครับมีเพียงแฮร์รี่และเพื่อนไม่กี่คนครับที่เต็มใจและต้อนรับการมาของเขารีมัสนะครับมีสูตรการสอนมากมายเลยครับในการสอนนักเรียนของเขาเขาแสดงให้เห็นว่าเขาต้องทำยังไงให้นักเรียนสนใจในการสอนของเขาในหนังนะครับเราจะได้เห็นว่าเขาสอนเรื่องเกี่ยวกับบ็อกการ์ดครับมันจะกลายเป็นสิ่งที่เรากลัวมากที่สุดแน่นอนว่าในตอนนั้นนะครับแฮร์รี่กลัวผู้คุมวิญญาณเป็นอย่างมากบ็อกการ์ดจึงเลือกที่จะกลายเป็นผู้คุมวิญญาณเมื่อเห็นท่าไม่ดีรีมัสจึงเข้าไปกลางคันครับทำให้เราได้เห็นว่าความกลัวที่หยั่งลึกลงไปในหัวใจของรีมัสมันก็คือพระจันทร์เต็มดวงครับ แน่นอนว่าเด็กหลายคนอาจจะคิดว่ามันเป็นลูกแก้วแต่ก็ยังไม่พ้นความชาญฉลาดของเฮอร์ไมโอนี่เกรนเจอร์เพราะเธอคาดเดาว่ารีมัสคือมนุษย์หมาป่าและเธอก็ยังค้นพบความจริงนั้นด้วยตัวของเธอเองอีกด้วย นักเรียนบ้านซิลิทิลีนนะครับคอยสนับสนุนให้เดรโกหัวเราะชุดที่ซอมซ่อของรีมัสแต่รีมัสก็ปล่อยเป็นอากาศธาตุครับเพราะเขาไม่เคยสนใจว่าในสายตาของนักเรียนเขาจะมีมุมมองว่ายังไง เขาสนใจเพียงแค่ว่าสิ่งที่เขาให้ความรู้กับนักเรียนมันมากน้อยแค่ไหนและนักเรียนเอามันไปใช้ประโยชน์ได้มากมายเท่านั้นไม่นานรีมัสก็ถูกเรียกไปห้องสเนปครับเพื่อดูว่าแผนที่ที่อยู่ในมือของแฮร์รี่พอตเตอร์นั้นเป็นวัตถุศาสตร์มืดหรือเปล่าแต่รอนก็รีบเข้ามายืนยันว่ามันไม่ใช่อย่างที่คิดนะครับหลังจากนั้นรีมัสจึงพารอนและแฮร์รี่ออกมาจากห้องของสเนปและบอกกับพวกเขาว่าแผนที่นี้คืออะไรพร้อมกับยึดมันเอาไว้เพราะกลัวว่าแฮร์รี่จะพบเข้ากับซีเรียสแบล็กในช่วงฤดูร้อนรีมัสก็ยังสอนอยู่เช่นเคยนะครับเขายังมีความเชื่อว่าซีเรียสเป็นคนฆ่าเพื่อนรักของเขาและทรยศเพื่อนๆทุกคนไปเข้าฝ่ายโวลเดอมอร์แต่แล้วนะครับเขากลับพบความจริงครับหลังจากที่เขาเห็นปีเตอร์เพติกูปลอมตัวอยู่ในร่างอนิเมจัสที่เป็นหนู และมีชื่อว่าสแคปเบอร์ก็เห็นปีเตอร์ในแผนที่ตัวกวนนะครับรีมัสจึงกลับไปหาซีเรียสพร้อมกับตัดสินใจที่จะสังหารปีเตอร์เพดดิกูเพื่อล้างแค้นให้กับเจมส์และลิลลี่แต่อย่างที่เรารู้กันครับแฮร์รี่เลือกที่จะไว้ชีวิตปีเตอร์เพดดิกูและตัดสินใจส่งให้กับผู้คุมวิญญาณเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของซีเรียสและอีกหนึ่งเหตุผลเลยนะครับนั่นก็คือไม่อยากให้รีมัสและซีเรียสนะครับกลายเป็นฆาตกรอย่างไรก็ตามครับในคืนนั้นเป็นคืนพระจันทร์เต็มดวงครับรีมัสก็ลืมกินยา Wolfsbane Potion ทำให้เขากลายเป็นมนุษย์หมาป่าซีเรียสที่ต้องการปกป้องแฮร์รี่เขาจึงแปลงร่างเป็นร่างอนิเมจัสของเขาและเขาต้องปะทะกับเพื่อนของเขาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ทำให้ปีเตอร์เพดดิกูอาศัยช่วงชุลมุนนี้เลยครับหนีไปหลังจากผ่านเรื่องราวร้ายๆมามากมายนะครับรีมัสตัดสินใจที่จะลาออกจากตำแหน่งเพราะว่ามีพ่อแม่ของเด็กนักเรียนนะครับรู้ว่าเขาเป็นมนุษย์หมาป่าแน่นอนว่ามันสร้างความเสียใจให้กับนักเรียนเป็นอย่างมากและบรรดาเหล่าครูที่ชอบเขาก่อนที่จะจากไปนะครับเขาบอกกับพวกแฮร์รี่ว่าครูมีความสุขเป็นอย่างมากที่ได้สอนพวกเธอหลังจากนั้นนะครับเราจะได้มาเห็นรีมัสอีกทีหนึ่งครับที่กองบัญชาการในบ้านซีเรียส แต่เขานะครับก็ไม่ได้ไปไหนมาไหนมากนักหรอกครับเพราะว่าเขาต้องไปทำภารกิจให้ภาคีอยู่เสมอและในช่วงที่อาร์เธอร์วิสลีย์นะครับถูกทำร้ายเขาก็เป็นคนที่ไปเยี่ยมด้วยเช่นกันครับที่เซนต์มังโกกับพวกแฮร์รี่รีมัสนะครับก็แยกตัวออกไปพูดคุยกับมนุษย์หมาป่าที่ไม่ทราบชื่อเขานั่งอยู่คนเดียวครับรีมัสบอกวิธีทำใจและยอมรับการใช้ชีวิตประจำวันซะเพื่อให้คนคนนั้นนะครับสบายใจมากขึ้นอีกทั้งเขายังให้หนังสือกับแฮร์รี่พอตเตอร์ด้วยนะครับเรื่องเกี่ยวกับเวทมนต์ป้องกันศาสตร์มืดก่อนที่เขาและนิฟาดอร่าจะไปส่งแฮร์รี่นะครับและรีมัสก็ยังเข้าร่วมการต่อสู้ที่กองปริศนาแม้ว่าพวกเขาจะพ่ายแพ้เนื่องจากว่าจำนวนผู้เสพความตายมากกว่าแต่รีมัสก็ยังเป็นหนึ่งในสามคนครับที่เข้าร่วมการต่อสู้และไม่ได้รับการบาดเจ็บเลยอัลบัสก็ออกมาต่อสู้กับโวลเดอมอร์ด้วยเช่นกันครับพร้อมกับพิสูจน์ข้อเท็จจริงว่าเจ้าแห่งศาสตร์มืดกลับมาแล้วอีกครั้งหนึ่งอย่างไรก็ตามครับหลังจากนั้นนิฟาดอร่าก็ยอมรับรักจากรีมัส ลูปิน หลายสัปดาห์ต่อมารีมัสทำงานเป็นสายลับให้กับภาคีท่ามกลางฝูงมนุษย์หมาป่าเพื่อโน้มน้าวให้เขามาเข้าร่วมกับอัลบัส ดัมเบิลดอร์เขายอมที่จะอยู่ห่างกับนิฟาดอร่าเพื่อทำภารกิจใหญ่หลังจากนั้นรีมัสก็ไปเยี่ยมแฮร์รี่ที่บ้านโพรงกระต่ายหลังจากได้ยินข่าวการโจมตีของผู้คุมวิญญาณและการฆาตกรรมของอีกอร์คาคารอฟ รีมัสเป็นอีกหนึ่งคนครับที่แย้งอาร์เธอร์วิสลีย์เรื่องของสเนปว่าดัมเบิลดอร์เชื่อใจสเนปและเราก็ควรเชื่อใจสเนปด้วยเช่นกันแม้ว่าสเนปจะเปิดเผยเรื่องที่เขาเป็นมนุษย์หมาป่าและก็ยังบังคับให้เขาลาออกอีกก็ตามแต่แล้วรีมัสก็ต้องรู้สึกแย่กับสิ่งที่เขาพูดในวันนั้นครับนั่นก็เป็นเพราะว่าในปีต่อมาอัลบัส ดัมเบิลดอร์ถูกสังหารโดยสเนปนั่นยิ่งทำให้เขาเสียใจเป็นอย่างมากครับไม่นานหลังจากงานศพของอัลบัส ดัมเบิลดอร์ไม่กี่วันก่อนวันไปส่งตัวแฮร์รี่พอตเตอร์รีมัสและนิมฟาดอร่าก็แต่งงานกันทางตอนเหนือของสกอตแลนด์โดยมีพยานเพียงแค่คนเดียวครับจากที่พักท้องถิ่นพวกเขานะครับเสียใจเป็นอย่างมากที่แฮร์รี่ไม่ได้ไปงานนี้เพราะแฮร์รี่นะครับถูกกำชับห้ามออกจากบ้านของเดอร์สลีย์เพราะเวทมนต์โบราณของแม่ของเขาเสื่อมลงแล้วนั่นจึงทำให้แฮร์รี่ไม่สามารถไปงานแต่งของรีมัสได้ครับอีกทั้งงานแต่งของรีมัสนะครับยังโดนบังคับให้แต่งกันแบบเงียบๆด้วยครับเพราะสังคมนะครับยังไม่ยอมรับมนุษย์หมาป่า แต่ถึงยังไงนะครับหลังจากแต่งงานปุ๊บพวกเขาก็ตั้งท้องกันเลยครับหลังจากนั้นนะครับรีมัสก็ได้เข้าร่วมแผนการขนย้ายตัวแฮร์รี่พอตเตอร์รีมัสจับคู่กับจอร์จพวกเขาถูกลอบโจมตีจอร์จไปเจอเข้ากับผู้เสพความตายและก็สเนปแต่เผอิญครับสเนปต้องการจะยิงคำสาปเซ็กตัมเซมบ้าไปหาผู้เสพความตายแต่ดันพลาดไปโดนจอร์จเข้าครับลูปินก็ไม่มีเวลาหันไปหาสเนปเลยครับเพราะว่าตอนนี้เขาทำได้เพียงแค่ว่าต้องรีบพาจอร์จกลับไปเพราะจอร์จเสียเลือดเป็นอย่างมากเลยครับและในที่สุดพวกเขาก็กลับมาถึงบ้านโพรงกระต่ายโดยที่จอร์จจะต้องเสียหูไปตลอดกาลภายหลังเราจะได้รู้กันว่าแท้ที่จริงแล้วนะครับสเนปต้องการจะใช้คำสาปนั้นเพื่อไปตัดมือกับผู้เสพความตายครับที่กำลังพยายามฆ่ารีมัสรีมัสเข้าไปเช็คตัวแฮร์รี่ว่าใช่ตัวจริงไหมพร้อมกับมองหาภรรยาของเขาอย่างเป็นห่วงเธอได้รอดมาจากการโจมตีของป้าของเธอเบลติกเลสแตงโดยการช่วยเหลือนิดหน่อยจากรอนวิสลีย์แต่ข่าวร้ายครับอลัสเตอร์มูดดี้ได้เสียชีวิตลงไปโดยงื้อมือของวอลเดอมอร์วันต่อมาหลังจากนั้นครับรีมัสก็ได้เข้าร่วมงานวันเกิดของแฮร์รี่พอตเตอร์พร้อมกับการเตรียมตัวเข้างานแต่งของบิลวิสลีย์และเฟอร์เดลกูไม่นานพวกเขาก็ได้ยินข่าวร้ายการโจมตีของวอลเดอมอร์ที่สามารถยึดกระทรวงเวทมนต์ได้เรียบร้อยแล้วหลังจากกลับมาแล้วนะครับรีมัสก็ได้ทุกข์ทรมานเป็นอย่างมากเลยครับสภาพจิตใจของเขาย่ำแย่มากๆเลยครับเพราะสงครามมันได้เริ่มขึ้นแล้วและภรรยาของเขากำลังตั้งท้องอยู่ด้วยเขากลัวมากครับเรื่องเกี่ยวกับลูกของเขาเขากลัวว่าลูกของเขาที่จะเกิดมาจะกลายเป็นมนุษย์หมาป่าแบบเขาหรือเปล่าและเขากลัวลูกของเขาจะต้องใช้ชีวิตอย่างทุกข์ทรมานแบบเขาหลังจากนั้นเขาโผล่ไปหาแฮร์รี่พอตเตอร์ครับที่กำลังตามหาฮอครักอยู่อย่างไรก็ตามครับแฮร์รี่ก็ได้ต่อว่าเขาว่าทำไมถึงทิ้งภรรยาของเขาที่กำลังตั้งท้องให้อยู่คนเดียวและทิ้งให้เธออยู่อย่างยากลำบากรีมัสก็โมโหกับคำพูดของแฮร์รี่พอตเตอร์ครั้งนี้มากเลยครับเขาเหวี่ยงแฮร์รี่ชนเข้ากับกำแพงก่อนที่จะจากไปด้วยความกระวนกระวายใจแม้ว่าจะเป็นการกระทำที่รุนแรงนะครับแต่แฮร์รี่ก็เข้าใจความรู้สึกของเขาครับในที่สุดรีมัสก็รู้สึกตัวว่าการกระทำของตนเองนั้นมันไม่ถูกต้องเขาจึงรีบกลับไปหานิฟาดอร่าเพื่อรอคอยการมาของลูกของเขาและเขาก็ตั้งชื่อรอไว้เรียบร้อยแล้วและชื่อของเด็กน้อยคนนั้นก็มีชื่อว่าเอ็ดเวิร์ดรีมัสเท็ดดี้และรีมัสก็ยังขอให้แฮร์รี่เป็นพ่อทูนหัวของลูกเขาด้วยรีมัสก็เป็นอีกหนึ่งคนครับที่ตอบรับเนวิลลองบัตทอมซึ่งเนวิลนะครับส่งคำขอให้เขาไปร่วมรบกับพวกแฮร์รี่พอตเตอร์ที่ฮอกวอตส์รีมัสนะครับเข้าร่วมการต่อสู้อย่างกล้าหาญครับในฐานะของจันเจ้าหนึ่งในสี่แห่งกลุ่มตัวป่วนของฮอกวอตส์ที่ยังหลงเหลืออยู่เคียงคู่กับคิงส์ลีย์และอาร์เธอร์วิสลีย์ในตอนแรกนะครับภรรยาของเขาตกลงที่จะไม่เข้าร่วมการต่อสู้ในครั้งนี้ครับแต่สุดท้ายแล้วนะครับในความรักสามีของเธอเธอทนไม่ไหวครับเธอทนไม่ได้ที่จะต้องนอนอยู่เฉยๆและปล่อยให้สามีของเธอไปเสี่ยงตายอยู่คนเดียวเธอจึงตัดสินใจเลือกที่จะทิ้งเท็ดดี้น้อยและวิ่งมาพบกับรีมัสในศึกครั้งสุดท้ายและวาระสุดท้ายของรีมัสก็มาถึงครับเขาถูกสังหารโดยเดลาฮอฟและภรรยาของเขาก็ถูกสังหารโดยป้าของเธอเบลติกเลสแตง ศพของพวกเขาทั้งคู่นะครับเคียงคู่กันในห้องโถงใหญ่ในฮอกวอตส์เป็นยังไงบ้างครับเกี่ยวกับเรื่องราวของรีมัส ลูปินต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคนครับที่มีเรื่องราว story ที่ค่อนข้างน่าสงสารเลยครับผมหวังว่าเพื่อนๆทุกคนนะครับจะชอบคลิปของผมและถ้าเกิดเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผมนะครับกดแชร์เพื่อชวนเพื่อนมาดูกันเยอะๆนะครับดูคนเดียวแล้วมันเหงาแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ